สู้เราจะทำยังไงต่อ
ยังไงสวัสดีวันนี้นะก็เป็นวันอะไรนะ
ไม่เราเป็นซอมบี้เพราะ
วันนี้วันนี้เป็นวันอะไรนะลูก
แม่เป็นครู
อาสาฬหบูชา
<laughs> เรามาทำอะไรกัน
ทำอะไรดีคะ
ทำอะไรกัน เตรียมจัดเตรียมอะไรดอกไม้ไปทำอะไร
ไปเวียนเทียน
เวียน เวียนเทียน เวียนเทียนประกอบด้วยอะไรมั่งหนึ่งมีอะไรดอกไม้
นะคะ
มีอะไรอีกเทียน แล้วก็มีธูปกี่ดอก
เทียน สามดอก
สามดอก นี่เราก็มาประดิษฐ์ที่วาง ดอกไม้ธูปเทียน ไม่ให้มัน
ดอกไม้
หยดใส่มือก็คือใช้กระดาษ
แม่เหมือนในข้อสอบดิ
ตัด ก็เจาะรูตรงกลางนะครับ ง่ายๆเพื่อให้มะปรางน้องมะปรางได้ถือจะได้ไม่มีได้ไม่มี
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนมือ
เทียนจะได้ไม่หยดลงมือ
ก็เป็นธูปเทียน นี่
นี่ก็ถือได้จริงเลยนะเนี่ย
แล้วสวยไหม สวยไหม
สวยเลยค่
สวยไหม
สวย
ะ
แล้วอันนี้มันลองแทน
นี่
เรียบร้อย
นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งอัน มาทั้งหมดสามอัน
ไหนน้องจับได้ไหม จับได้ใช่ไหมโอเค
คนละ
สวยงามมาก
คนละหนึ่ง
คนละหนึ่ง ได้ในของน้องมะปราง
ธูปมาสาม
อันไหนที่สวยนะเราจะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเลือกดีกว่า
เหรอ ต้องเลือกด้วยเหรอคะ
ใช่
ไม่ก็เอาเอาที่ฐานใหญ่
อัน
จะได้ไม่หยุด ฐานเล็กให้ป๊าป๊า
แล้วก็ถ่ายกลางไว้
ฐานกลางให้ไม่มี
เวียนเทียนที่วัดกัน เนื่องในวันอะไร อาอะไร อาสาฬหบูชา เป็นวันที่อะไร พระพุทธเจ้าทำอะไร ตรัสรู้ ประสูติและปรินิพพานในวันเดียวกัน มีพระสงฆ์มาประชุมกันครบหนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบรูปป่ะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเลย
ได้ป่ะ
ไม่รู้ <laughs> ข้อมูลเริ่มมั่วแล้วนะพ่อ
ใครเริ่มมั่ว
ป๊าป๊าเริ่มมั่วแล้ว
ข้อมูลหรือ
ข้อมูล
ข้อมูลรั่ว
ข้อมูลเป็นเท็จ
ข้อมูลเริ่มมั่วเหรอ ไม่เป็น
อาจจะ
ข้อมูลเริ่มมั่วแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม เอานี้ ที่ตกแต่งเทียน
ยาทิมตา พอแล้ว ครบแล้วไง
อ่านี่เพียงแค่นี้เราได้ครบแล้วสามคนสามอัน นี่หนึ่ง สอง
สาม
สามไปเราจะไปเวียนเทียนกัน
อะไรถัดใจ
เจอกันที่วัดเลยนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วก็เดินทางมาถึงวัดกันแล้ว เรานี้เรามาเรียนที่วัดอะไรวัดเขาย้อยบ้านคุณย่า
เราจะไปไหว้พระกันก่อนนะคะ ไปกันเลย
อันนี้ก็เป็น โบสถ์ไม้สัก ทั้งทั้งทั้งอันนี้เนาะทั้งอุปทั้งโบสถ์เลยสร้างด้วยไม้สัก นี่ด้านใน สวยงาม งามมากเลยครับ ศิลปะวัฒนธรรม เป็นวัดทางบ้านผมเองวัดเขาย้อย เฮ้อ อันนี้คือพนักงานต้อนรับของที่วัดนี้เหรอเนี่ย อ่านะนะ ว้าย
มาพี่ปางมา
ไหว้พระกันก่อน
อาลาหังสัมมาสัม
นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ในวัน อาสาฬหบูชา นี่คือคือ ก่อนจะวันเข้าพรรษานะครับอันนี้ก็มีกิจกรรมในช่วงทุ่มครึ่งการ เวียนเทียนนะครับวันนี้น้องปางก็มาเวียนเทียนที่วัดเขาย้อยนะครับ โบสถ์ นี่โบสถ์สร้างเลยไม้สัก
อย่าใกล้เพื่อน
บายบาย
สาธุชนคนบุญทุกท่านที่มาร่วมทำบุญ มาร่วมทำกิจกรรมณวัดถ้ำเขาย้อยพระพุทธศาสนาก็คือวันนี้วันอาสาฬหบูชา นะครับทางวัดถ้ำเขาย้อยก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านสาธุชนคนบุญทุกท่าน ก็